อืมพี่เกสองจาน
สวัสดีค่ะ
สองสองถ้วย
แม่มองเห็นกล้องไหม
มองไม่เห็นหรอก
อ๋อจะไปทำผมให้เขา
อ้าว
เห็น
ถ่ายทอด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่จำได้ไหม
ขาวๆหน่อยเดียว แปดสิบห้าแปดสิบหกแล้วมั้ง
ไม่จริงอะไม่ใช่อะเกิดพศอะไร
เออ พศแปดศูนย์
แปดศูนย์ปีนี้หกสิบหก
สองสี่แปดศูนย์
ปีนี้พศสองห้าหกหก
อืม
แม่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ไม่รู้
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ดอันนี้มาตัดเล็บให้คุณยายนี่ไหนขอดูหน่อย นี่เล็บ นี่เล็บเท้าคุณยาย ตัดเล็บแล้ว เดี๋ยวนี้เท้าไม่แตกแล้วนะแม่
YouTube เนี่ยอันนี้ล็อกละล็อกละเพราะว่าใช้ของผิดกฎหมายแต่ใช้ตีน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว <laughs> ใช้ตีน
YouTube บล็อกละบล็อกละแกโดนละ
หลานบอกว่าใช้ใช้ตีนขึ้นเฟซก็จะโดน นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้แตกนิดหน่อย เดี๋ยวถูเอาเนาะเดี๋ยวถูเอานี่ เล็บยาว
กูทำไม่ได้
เล็บยาวเล็บ
มันเกินความสามารถเรา เนี่ยเนี่ยวันหนึ่งอะกูคุยเป็นสิบล้านยี่สิบล้านกูทำไม่ได้
เล็บยาวเดี๋ยวตัดเล็บ อันนี้มามาหาแม่
คนขนาดผู้ใหญ่กว่ากูนะระดับใหญ่ก็ยังเอาเอางานมาให้ทำ
มองเห็นไหมแม่
อืม
คืองานมันเยอะแต่กระบงกระบิน
เอามองไม่เห็นบ่
เห็นเนาะ
เนี่ย กู้ที
มืด
มันมันแบบมันเกินความสามารถเราอะ
เห็นอยู่ เห็นแม่อยู่ กินข้าวอร่อยไหม
คนหัวตึ๊บๆเลย
พอกินได้อยู่ข้าว
ใคร
บ่กินกับอะไรกินข้าวกับอะไร
กินกับปนกับเนี่ย
เออธนาคารช่วยวันเนี้ยเดี๋ยว
ข้าวกับป่น
เออปนกับแกง
ป่นกับผักต้มบ่
โอนพรุ่งนี้กู้ไปเอาเอาไปขายบ้านที่
เออ
ฮะ
นครปฐมให้หกล้าน
อายุแปดสิบเจ็ดแล้วบ่
แล้วก็จะโอนเงินมาปีหนึ่งโอนเข้าธนาคารเพื่อจะให้ธนาคารเดินทางให้
หนูก็ฟันเต็มปากแล้วน่ะไหนดู ทำไมฟันยังเต็มปาก
มันปลอม
โอนเข้าธนาคารปกติให้ธนาคารกด
เอาแล้วฟันปลอมอ้าวนี่บอกที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ทำไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าไม่ยอมผ่อนไง
อ่า
ธนาคารก็ปิดทาง
แปรงฟันผิวปากบ่
ก่อนที่จะ
นี่จะทำเล็บให้คุณยายนี่
ก็ว่าจะทำก็แปลงของแปลงเข้าไปพักผ่อนสักเดือน
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของเรา
ได้ธันวาถ้าให้มาสองหมื่นแล้วมันจะได้ไม่ด่า
ก็จะมี
พยายาม
ที่ตัดเล็บตัดหนัง
ที่ เงียบ
แล้วก็มี
ว่า
ๆ
ที่
จะไปนู่นไปนี่แม่ยังไม่อยากไปมองไม่เห็นไม่อยากไป้ไหน
ที่ตะไบส้นเทามีที่ตะไบส้นเท้านะคะ
ตอนมาไปหาส่งไม่ไปมองไม่เห็น
ไปป่ะล่ะ
อืม
เออโอเค ยังแข็งแรงดีเนาะ เดินหลังตรงเลยบ่
เออเดินได้อยู่ไม่ไม่ปวดหลังปวดเอวเนาะ
อืม ไม่ปวดเลยนะ โอ้ดีดี โอเค เดี๋ยวตัดเล็บให้นะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับกันแล้วดิ
อืมอยากก็กลับ
คิดถึงเด้อ
เออ
ถ้าไม่ได้นั่งรถไฟมาหาก็มาแบบนี้เด้อ เอพามา
เออ เออ
โอเคค่ะ